ไอ้จ้ะอ่า
ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ อาพาแม่บัวทอง <laughs> ที่ท่านเห็นขณะนี้แม่บัวทองนะคะ พาแม่บัวทองไปมัด ที่ป่าจ้ะ อันนี้เดินทางออกจากบ้านเลยนะคะนี่จ้ะ สวัสดีคุณผู้ชมกับบรรยากาศยามเช้าๆนะคะขณะนี้เวลาประมาณหกโมงกว่านะคะนี่จ้ะ ค่ะแม่บัวทองนะคะ ดูทางทาง ตามทางจ้า จ้า จ้า แม่บัวทองนะคะที่ท่านเห็นขณะนี้จ้ะ เส้นทางไปป่านะคะ จ้าพาเลาะจ้าพาทัวร์จ้า ในหมู่บ้านจ้ะ ก่อนจะไปมัดนะคะมีแวะหลายทางหลายที่อยู่นะคะอาจ้ะ เส้นทางก็ ฝั่งซ้ายมือนะคะตึกสีชมพูจ้า ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น <laughs> ป้ายโลกของช้างนะคะ อาจารย์เดี๋ยวแม่ขออนุญาตไปดักรอข้างหน้าจ้านี่ทางเข้าศูนย์คดนะคะพอมาถึงสามแยกตรงนี้นะคะสามแยก สามแยกน้อยๆนี่นะคะซอยเข้าจ้ะซอยเข้าป่าจ้ะ อันนี้ทางเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะไป ไปป่าจ้ะไปมัดที่ป่านะ จ้ะ <laughs> อาจากคุณบัวทองทางนี้ อ่ะ มาดักรอข้างหน้าจ้ะ อาจ้ะ ที่ท่านเห็นน้องช้างตรงนั้นคือพังลำไยนะคะขวามือก็เป็นศูนย์คดนะคะนี่จ้ะ โอ้ขออภัยจ้ะศูนย์จ้ะขวามือเป็นศูนย์คดจ้ะ ทางที่ไปทำงานทุกวันนะคะ ทางที่น้องไรมอนไปทำงานทุกวันจ้ะอันนี้ป่าพาแม่ทองแม่บัวทองเข้าป่าจ้ะไปมาที่ป่าจ้ะ อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ ฝนครึ้มๆอย่างนี้นะคะน้องน้องช้างไม่ร้อนจะพาไปมัดป่าจ้ะ ปล่อยๆนะคะถ้าแดดจัด พาไปมัดปลาร้อนจ้ะ ตามคนแม่บัวทองไปนะคะ นะ แต่คนพี่มอนนะคะ วันนี้เห็นคนแม่บัวทอง ซ้ายมือของจอนะคะ บ้านของท่านรองนายกนะคะ ท่านรองนายกเทศ ข่าวแห่ ที่ที่เราเดินตรงนี้เป็นเป็น เป็นส่วนเป็นที่ส่วนบุคคลนะคะ ที่ที่มีเจ้าของนะคะ แต่ว่าดินแถวนี้น่าจะยังไม่มีโฉนดนะคะ หรือไม่อาจจะเป็น บัวทองจ้ะ เออ <laughs> สวยงาม พ่อควานอยากให้ลูกสาวสวย <laughs> ไม่การเก็บดอกไม้ใส่บนหัว เออ คุณบัวทอง เออย้อนแสงพร้อม นู่นจ้ะ ลงพื้นที่นะจ๊ะพ่อควานมีการเก็บดอกไม้ใส่บนหัวให้ ที่ตรงนี้คือบ้านโคกจิกนะคะเป็นบ้านโคกสว่างหมู่สิบสามเหมือนกันนะคะ บ้านตะกลางของเรามีสองหมู่นะคะหมู่เก้ากับหมู่สิบสามจ้ะหมู่สิบสามก็รวมถึงบ้าน หมู่ส่วนของหมู่บ้านตรงนี้ด้วยนะคะเป็นบ้านน้อยๆจ้ะเป็นหมู่บ้านน้อยๆนะคะ ประมาณ สิบกว่าหลังคาเรือนนะคะ รวมถึงหมู่สิบสามจ้ะ หมู่หมู่ บ้านนี้ส่วนมากเขาอันนั้นดอกมะลินะคะร้อยดอกมะลิขายจ้ะ ถ้าบ้านตะกลางหมู่เก้าก็รวมบ้านน้องคูนฝั่งโน้นจ้ะ ถ้าหมู่สิบสามก็รวมบ้านน้อยฝั่งนี้จ้ะ โอ้ทางดำนะคะทางลาดยางนี้ น่าจะเป็นที่ของสวนสัตว์นะคะนี่จ้ะลาดยางของสวนสัตว์จากองค์การสวนสัตว์นะคะ ทางขวามือของจอทางนี้ทางนี้ แถวนี้น่าจะเป็นบ้านคนนะคะมีเจ้าของนะจ๊ะ บ้านตรงนี้นะคะนี่จ้ะ ทางฝั่งนี้นะคะยังเป็นบ้านที่มีเจ้าของอยู่นะคะ ดอกมะลิดอก ว่าดอกดาวเรืองสวยงาม ทางนี้ สั่งฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็นบ้านที่มีเจ้าของนะคะ ฝั่งขวามือนะคะฝั่งขวามือของจอเป็นจักรีคอช้างจากบ้านของจักรีคอช้างจากนี้จ้ะ น่าจะเป็นที่ของสวนสัตว์นะคะทางนี้จะพอมาถึงตรงนี้เป็นที่ของสวนสัตว์นะคะ ที่สวนสัตว์ก็จะแบ่งตั้งแต่หน้าลานแสดงของเรานะจ๊ะ หน้าลานแสดงของเรามาฝั่งฝั่งทางทางซ้ายมือของลานแสดงก็เป็นที่ของสวนสัตว์นะคะทางนี้จะเป็นที่ของส่วนบุคคลอยู่นะคะนี่จ้ะ ฝั่งนี้ที่ส่วนบุคคลจ้ะ อธิพานทางนู้นนะคะจะเป็นพลายแก้วการนะคะ โดโด แก้วการ นี่จะตีคอช้างนะคะทางนี้จ้ะนะคุณแม่บัวทองอ่ะลงสระจ้าลงสระ นะ โอ้โอ้ <laughs> ปลอดภัยปลอดภัยอ่ะแม่ควานขออนุญาตจอดรถตรงนี้ โอ้คุณบัวทองลงอาบน้ำดื่มน้ำก่อนนะคะก่อนเข้าป่าจ้ะ ที่ที่แม่บัวทองลงตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ของสวนสัตว์นะจ๊ะ ฝั่งทางนู้นนะคะนู้นจ้ะก่อสร้างทางนู้นก็ที่ของสวนสัตว์นะคะ ที่สวยๆตรงนี้เป็นขององค์การสวนสัตว์นะคะ เขาบูรณะ จ้ะ คุณบัวทองอาบน้ำดื่มน้ำค่ะ ขอน้ำคุณหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกจ้ะ พ่อควานบอกว่าแม่บัวทองชอบดื่มน้ำนี้นะจ๊ะ บรรยากาศยามเช้านะคะนี่ค่ะ เอออาปากนั่นคือดื่มน้ำนะคะนั่น โอ้ยขออภัย โอ้ยขออภัย อืม อืม นี่คุณตาบัวทองตาโต ทางนู้นก่อสร้างนะจ๊ะทางนู้นจ้ะ อ๋อทำไมมัน แกนไม่เสถียร น่าพอแล้วนะคะว่าโอ้ ทำไมมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ โอ้ ไปจะอาบน้ำเสร็จแล้วต่อไปก็ เดินทางไปป่าขอกินหญ้าก่อนพ่อขอกินหญ้าก่อน <laughs> ขอกินหญ้าก่อนนะป้าป้าจ้ะไปกินที่ป่านะคะพ่อควานมาจ้ะ มาจ้ะต่อไปก็เดินทางไปป่าอีกจ้า การเดินทางของเรายังไม่สิ้นสุดนะคะ ได้ครึ่งยังไม่ถึงครึ่งทางนะจ๊ะการเดินทางของเรา เกือบถึงครึ่งทางแล้วจ้ะเดินเริ่มต้นไปเรื่อยๆค่ะ ทางขวามือของเจ้าหลังคาสีเขียวนั้น น่าจะเป็นบ้านดาวมงคลนะคะ อาจารย์ขออนุญาต สตาร์ทรถก่อนจ้า เราจะตามกลคุณบัวทองไปติดๆนะคะ <laughs> แต่ทางสุดยอดนะคะทาง ทางไปป่าสุดยอดจ้ะ ฝนตกอย่างนี้นะคะไม่ต้องห่วงจ้ะ เอออันนี้เป็นที่ของสวนสัตว์หมดนะคะฝั่งนี้จ้ะ ขวามือทางนี้นะคะเป็นบ้านของดาวมงคลจ้า บ้านน้องดาวนะคะน้องดาวจ้ะนี่ลงช้าง เอฟ ซี บ้านดาวเคียงเดือนยินดีต้อนรับมานะคะนี่จ้ะบ้านดาวมงคลจ้า บ้านน้องดาวนะคะ ท้องฟ้าอากาศดีนะคะ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งครอบครัวนะคะนี่จ้ะ ทางนู้นก็บ้านน้ำทิพย์น้องทวีโชคนะคะอันนี้อีกหนึ่งครอบครัวนะคะนี่เป็นทางของสวนสัตว์นะคะเห็นเขามีป้ายชื่อไว้อยู่นะจ๊ะ ลงทางของสวนสัตว์จ้ะ โอ้สุดยอดทาง แล้วน้องจะไปได้ไหมพี่นี่ <laughs> ของทางลุยๆนะจ๊ะ ลงทางที่เราเห็นสีหลังคาสีฟ้าตรงนี้สีเขียวนะคะ ของน้องน้ำค้างนะคะพลายตะวันน้องน้ำค้างในน้องทวีโชคนะจ๊ะ นะจ๊ะ ลุยต่อจะเอาไว้ไหมเนาะ <laughs> ทางเริ่มแล้วนะคะนี่เธอเริ่มแล้วจ้ะถ้าทางลาดยางทางนี้ก็ไปนู่นนะคะไปสวนสัตว์จ้ะ ไปสวนสัตว์นะคะโอ้มีน้องช้างด้วย ช้างแต่งตัวหล่อสงสัยไปแห่งานจ้ะจ้ะ <laughs> อาจจะไปได้ไหมจ๊ะนะจ๊ะรุ่นนะคะมีอะไร จ้ะบ้าน น้องค้างนะคะน้องค้างจ้า ไปได้ปะเนาะ น้องน้ำค้างนะคะนี่จ้ะบ้านน้องน้ำค้างจ้ะ ได้จ้ะ ซ้ายมือนะคะ ทางนี้ก็ไปไป น่าจะไปองค์การสวนสัตว์ อันนี้บ้านน้องน้องช้างนะคะนี่จ้ะ โอ้ยขอบทางจ้ะแล้วแม่จะไปได้ไหม <laughs> เอาปกติเราไปทางตรงเมื่อกี้นะคะนี่พ่อควานอาจจะสงสารแม่ควานนะคะ อาพามาทางนี้เนาะ อ่ะ ขออนุญาตเก็บแว่น <laughs> ใส่แว่นเสียงนะจ๊ะ อ่าคุณพ่อคุณแม่จ๋าจะภาพเป็นจังไดเนาะจ้านี่ <laughs> นะ อือหือ อือหืออันนี้แปลงหญ้านะคะเป็นอันนี้เป็นที่ของอบจนะคะแปลงหญ้าที่อบจเขาแจกให้ปลูกหญ้านะคะแปลง ที่เขาแปลงแจกแจกให้ปลูกหญ้านะคะเชือกละสองไร่จ้ะ อันนี้นะคะ แปลงหญ้านี่มีเจ้าทุกที่นะคะนี่จ้ะ มีแต่มีเจ้าของ ทุกแปลงนะจ๊ะนี่จ้ะ บางเจ้าก็สวยนะจ๊ะบางเจ้าก็ <laughs> เฮียนเฮียนนะจ๊ะ เราตามแม่บัวทองนะคะนี่จ้ะ เออ สงสารสงสารแม่ควานนะคะ <laughs> ปกติไปทางแฉะเมื่อกี้นะคะ เออ มองเห็นอยู่นะจ๊ะมองเห็นนะคะ เออ วายเรามองจะไปได้ไหม ไปได้ไปได้นะจ๊ะ ถึงแล้วนะคะเกือบถึงจ้ะ อันนี้เป็นแปลงหญ้าของที่ที่อบจเขาแจกให้นะคะที่ตรงนี้เป็นส่วนของที่ป่าสงวนนะคะ ป่าสงวนจ้ะป่าดงภูดินนะ ค่ะป่าดงภูดินจ้ะ อ๋ออันนี้เจอใครจ้ะ โอ้ เจอพี่แฝด <laughs> เออ เออเขาตัดหญ้าจ้ะ เจอคุณลุงไทยจ้ะเออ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 จ้ะ เออ อ่ะเมื่อกี้เราหลีกทาง ทางไม่สวยนะคะเมื่อกี้ทางอ่ะตรงนี้น่าจะสวยแล้วนะคะทางแดงนะจ๊ะ ถนนหลวงจ้ะตรงนี้ถนนหลวง เมื่อกี้ทางไม่สวยนะคะพ่อควานพ่อควานพาหลบหลีกนะจ๊ะ อือหือ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจ้านี่นี่จ้าทางนะคะนี่ <laughs> เอ้ยเออ สู้ชีวิตนะจ๊ะไม่ทราบว่าสู้ชีวิตนี่ควานช้างหรือว่าช้างนะจ๊ะวายแล้วน้องจะไปได้ไหม ได้ไหมจ๊ะ ลงก็ลงอึ เออ เออ เราสู้นะคะเออบอกแล้วจ้ะเราเป็นคนตรงนะคะ เออ เออบอกแล้วนะคะว่าเป็นคนตรงจ้ะ เจอลุงก็ไม่หลบนะคะ เอาจ้ะ แม่ เออ เอาค่ะตามติดนะคะตามติดแม่บัวทองไป เออ อะไรทองเป็นอะไร เออ เออ อ่าเราเจอหลุมเราก็ไม่หลบนะคะเราลงหลุมเลยค่ะเออเออ อ่ารีวิวแม่บัวทองหรือรีวิวทางเนาะจ้ะนี่เนาะจ้ะ อ่าจ้ะ เออเออ เออ เออเออเออ อ่าจ้ะเอาเลือกหลักมัดทางไหนอ่าจ้ะอาจจะถึงแล้วนะคะต่อไปเลือกหลักมัดจ้ะ เออนี่เป็นยังไงเนาะจ้ะนี่ค่ะ อ่าพอทางขี่ให้ไม่ทางนะแม่ควานน่าจะไม่ไหวนะจ๊ะ พอควานขี่ให้จะให้ปะเนี่ย จ้ะอาปาให้คุณบัวทองเดินไปเองค่ะที่นี่จ้ะ โอ้ทางสุดยอดนะคะ พอควานรัวแม่ควานไปไม่ได้แน่ๆนะคะ เออ เออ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  เออจ้ะ ค่ะเห็นไหมโน่จ้ะ คุณบัวทองจ้ะคุณบัวทอง อือฮึ แม่บัวทองของเราเดินไปเองเลยจ้ะ อันนี้เดินธรรมดาธรรมชาตินะคะไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรจ้ะ ทางเขา แม่บัวทองเคยไปนะคะเคยไปก็ไปเองอย่างนี้จ้ะ รู้ทางนะคะ อันนี้ที่อันนี้คือป่าดงพุด ป่าดงพุดินจ้ะป่าดงพุดินนะคะ ทางนี้นะคะสามารถไปทะลุบ้านตาทิศได้นะคะอีกหมู่บ้านหนึ่งจ้ะ บ้านตาทิศนะคะบ้านตาทิศเขาก็ช้างเยอะเหมือนกันจ้ะ เออ เออออกเลขมีคนออกเลข คุณบัวทองคนออกนี่จ้ะ อ่ะขอเสกขอเสก โอ้ขอตัวไอ้มุดที่บางทีแล้วค่ะ ไอ้มุดลองตรงนั้น
นาย
ที่ไอ้มุดลองขี่แล้ว อาคุณพ่อคุณแม่ บัวทองเข้ารูนะจ๊ะบัวทองเข้าซอยที่เคยมัดเขาน้องกับแต่ก่อนนะจ๊ะ เออแต่ก่อนนะคะอาแม่บัวทองแสนรู้เองนะจ๊ะนี่ อาพ่อพ่อเดี๋ยวหนูเลือกหลักมัดเองพ่อ เฮ้ยคุณบัวทอง อาจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยว รอชมคลิปต่อไปนะคะ อี พี สองจ้ะอันนี้ อี พี หนึ่งเรายังไม่ถึงที่นะคะแต่ว่าเกือบถึงแล้วจ้า อ่ะสำหรับ ฮะ อ๋อมาถูแม่บัวทองอ่ะขอจบด้วยภาพแม่บัวทองถู ถูต้นไม้นะคะว่าจ้ะ โอ้เขาแวะไปถูต้นไม้ โอ้โหคุณบัวทองเห็นต้นไม้แวะไปถูต้นไม้จ้ะนี่จ้ะ นี่ ธรรมดาสักที่ไหน เห็นต้นไม้สวยโอ้ นี่ถูสิคะ อืม คันจ้ะแม่บัวทองคันนะคะอาบน้ำขึ้นมาคันค่ะ เออเออขอถูจ้ะคันนะคะคันจ้ะเออ คันทุกส่วนของร่างกายนะคะ บัวทองว่าขอถูก่อนค่ะขอถูก่อน ก็ขัดขี้ไคลก่อนนะคะขัดขี้ไคลจ้า เออ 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 ขัดอย่างนี้ถูอย่างนี้เสร็จถ้าไปล้างน้ำเออขึ้นมาดำเลยนะคะนี่ดำมะเมื่อมเลยจ้ะ อันนี้เหมือนกันขัดขี้ไคลอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้องไม่มีมือเก่าได้จ้ะเนาะต้องถูต้นไม้นะคะ ถูต้นไม้จ้ะ ช้างกับต้นไม้ของคู่กันนะคะถูจ้ะถู อาบน้ำเสร็จเห็นต้นไม้ไม่ได้นะคะชอบวิ่งเข้าหาถูต้นไม้เลยจ้ะ เออคันแม่บัวทองว่าคันทุกส่วนของร่างกายนะคะ คันจ้ะคัน นะว่ายังไงอะยังถูไม่ครบทุกส่วนของร่างกายนะคะ อ่ะถู อ่ะถูถูจ้ะถูถูถู ถู เออเออมีการยกขาถูด้วยอ่ะ เกา ถู ถ้าอยู่ในป่าอย่างนี้นะคะแมงวีอะไรบางทีน้องก็เอาดินนะคะเอาดินเท่าตัวอย่างนี้นะคะเหมือนพรางแมงวีแมงวันอย่างนั้นนะ แมงวีพรางยุงนะคะไม่ให้ยุงกัด ไม่ให้แมงวีตอมอย่างนั้นนะคะ คือตอมได้แต่ว่าอย่าให้โดน อย่าให้เข้าถึงตัวอย่างนี้นะคะ เออเออเออถูเออ เออเป็นแผลไหม เออ โอ้โหถูสุดยอด สุดยอดของความถูจ้ะ ต้นเล็บแมวพ่อแม่ จ๊ะเอ๋ <laughs> นิ่งๆแม่มองหนูทำไมแม่
มาทำไม
ถูพอแล้วก็เชิญค่ะคุณบัวทอง เออยังยังจ้ะยัง เออยังยังเออ จะถูทั้งวันไหมลูกสาว เออเหอเออเหอเออเหอคันจ้ะเออ เออคันจ้ะเออคัน คันจ้ะพอแล้วไหม อืมคันจ้ะคัน
เอามา มา มาทำไม มา
ไปไปพ่อเรียกแล้ว อ่ะพ่อเรียกแล้วไปไปหลังมัดต่อนะคะ ไปหลังมัดจ้าตรงนี้ยังไม่ใช่หลักมัดนะคะเพียงแต่ว่าเดินไปหลักมัดเห็นต้นไม้อาบน้ำมาเห็นต้นไม้คันก็ก็เลยเดินมาถูนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากแค่ไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณสำหรับการรับชมจ้ายังไงก็ฝากเอ็นดูแม่บัวทองนะคะเดี๋ยวมันเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันใหม่ค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ